ยี่สิบ เรื่องการเงินที่คุณควรรู้ หนึ่ง โลกนี้มีเงินเฟ้อ ถือเงินไว้เฉยๆ ค่าก็ลดลงไปได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง ในยุคดอกเบี้ยติดลบ ฝากธนาคารอย่างเดียวเอาชนะเงินเฟ้อยาก สาม ไม่มีรายได้ไหนมั่นคง บริษัทใหญ่แค่ไหนก็ล้มได้ การมีรายได้หลายทางจะช่วยลดความเสี่ยง สี่ หามาได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญว่าเหลือเก็บเท่าไหร่ ห้า จงออมเก็บไว้ เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน อย่ารอให้ฉุกเฉินก่อนค่อยออม เพราะถึงวันนั้นมันจะไม่ทันแล้ว หก เงินต่อเงินได้ถ้ารู้จักลงทุน การลงทุนไม่ใช่ท่ายาก ลงทุนอยู่ในขอบเขตที่ตัวเองมีความรู้ก็พอ เจ็ด การลงทุนในความรู้คือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะมันจะเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายได้อย่างยั่งยืน แปด หนี้เน่า คือหนี้ที่มีแล้วสร้างรายจ่าย เช่น ผ่อนมือถือ ผ่อนรถ ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้ แต่ควรซื้อให้เหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนจ่าย เก้า หนี้ดีคือหนี้ที่มีแล้วสร้างรายได้ เช่น กู้หนี้มาเพื่อซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่า กู้หนี้มาเพื่อทำธุรกิจ หนี้แบบนี้ดี แต่ต้องบริหารความเสี่ยงให้เหมาะสม สิบ อย่าหวังผลตอบแทนที่มากเกินเหตุจนทำให้หนี้ดีกลายเป็นหนี้เน่า สิบเอ็ด บัตรเครดิตไม่ใช่ผู้ร้าย ขอแค่ใช้ให้เป็น โปรโมชั่นดีๆมากมาย ขอแค่จ่ายครบจ่ายตรงเวลา สิบสอง อย่ารูดบัตรเครดิต ถ้าไม่มีเงินสดในกระเป๋าตังค์ จะจ่ายค่าสินค้านั้นอยู่แล้ว ซื้อเฉพาะของจำเป็นที่มีเงินจ่าย สิบสาม ถ้าพยายามฝ่าฝืนกฎข้อ สิบสอง ให้ยกเลิกบัตรเครดิตทิ้งทั้งหมด เพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะสร้างหนี้เน่าในอนาคต สิบสี่ อสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หุ้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เรื่องน่ากลัวที่สุดคือการลงทุนแบบไม่เข้าใจอะไรอย่างแท้จริงมากกว่า สิบห้า ครอบครัวสำคัญที่สุด สิบหก ความสุขจากครอบครัวเรียบง่ายและประหยัด สร้างครอบครัวให้อบอุ่นเข้าไว้ แค่นี้ก็แทบไม่จำเป็นจะต้องหารายจ่ายเพื่อซื้อความสุขด้านอื่นอีกเลย สิบเจ็ด ลูกมาพร้อมรายจ่ายมหาศาล มีเมื่อพร้อม ถ้าไม่พร้อมก็ทำตัวให้พร้อมก่อนจะมี สิบแปด การวางแผนเกษียณคือหน้าที่ของทุกคน ตอนแก่ต้องอยู่ด้วยเงินตัวเองได้ อย่าหวังพึ่งคนอื่น โลกนี้ไม่แน่นอน คนข้างหลังเราอาจจะไปก่อนเราก็ได้ สุดท้ายทุกคนต้องมีแผนของตนเอง สิบเก้า ความรู้เรื่องการเงินและการลงทุนง่ายกว่าที่คิด ขอเพียงเปิดใจเรียนรู้ อย่ามีอคติว่ามันยาก มันเห็นแก่ตัว มันเป็นเรื่องของคนขี้งก เพราะสุดท้ายคุณก็หนีไม่พ้นเรื่องการเงินอยู่ดี ยี่สิบ อิสรภาพทางการเงินได้มาง่ายกว่าที่คิด ขอเพียงลดความอยากความฟุ่มเฟือยในชีวิตลง ใช้ความรู้หารายได้ให้มากขึ้น เข้าใจความเป็นจริงของโลก และอยู่กับสิ่งที่มี แค่นี้อิสรภาพทางการเงินก็มาเคาะประตูรอที่หน้าบ้านแล้ว The best time to plant a tree was twenty years ago. เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หรือไม่ก็ตอนนี้ มีต้นไม้หรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ปลูกซะ